Me and the fellas, I'd say we're doing pretty good.
ผมกับ เพื่อนๆ พวกเราก็ยัง โอเคกันดี
Not good enough for Pierson,
แต่ก็ยังดีไม่พอสำหรับจ่าเพียสัน
but
ไม่เลย
nothing is. Maybe I'll get home by Christmas with a couple medals on my chest.
บางทีพวกอาจจะกลับบ้าน ทันตอนคริสต์มาส พร้อมกับเหรียญกล้าหาญ
But first,
แต่ก่อน อื่น
we gotta take Marigny.
เราต้องยึดมาริเนียให้ได้
Schmeling versus LaMotta.
ชเม ลิงต่อยกับลามาต้า
Schmeling would have K O'd LaMotta.
ไม่มีทางอ่ะ
No way. And Schmeling's a Nazi.
ชเมลิงอ่ะเป็นนา ซี
I'd shoot him in a heartbeat.
ฉันยิงมันแน่ ถ้าฉันเห็นมันอ่ะ
Now, they made him their poster boy. That guy didn't have a choice.
แต่พวกเขาทำโปสเตอร์นะ พวกเขา ไม่มีทางเลือกอ่ะ
We all got a choice.
เรามีทางเลือกเสมอ
You know, Nietzsche said there was only Oh, that's enough mouth.
เฮ้ย เลิกคีโมโอเคห
All right.
ยุดเถอะแล้วถ้าเป็นเออ
Uh, what about Lewis versus Sugar Ray Robinson?
ลุยส์กับชูก้าเรย์
If we're talking nineteen thirty-eight, Louis Robinson wins hands down.
โรบินสันล่ะแม้ถ้า เราคุยกันตอนหนึ่งเก้าสามแปด แล้วก็โรบินสันชนะขาดลอย
Hey! Look who came back for more.
โอ้ยดูสินี่ใครกลับมา
I thought you were out another week.
เนี่ยนึกว่าน่าจะพักอีกหนึ่ง
Not after I heard a bunch of tough S O Bs were about to take Marigny.
อาทิตย์น่ะไม่ ได้ หรอกจะได้ข่าวว่า เราจะไปยึดมาริเนียกันนี่ก็
Yeah, well, playbook's working.
ถ้าเป็นตามแผนแล้วก็ เราจะได้กลับบ้านตอนคริสต์มาสเลยแหละ
This rate we'll be home by Christmas. Don't just stand there.
ไหนยืนทำพี่อะไรขอดูแผลหน่อย
Let's see.
All right.
ก็ได้
Not bad, eh?
ไม่เร็วใช่ไหม
Yeah, I've seen worse.
เฮ้ย
Glad to have you back, Private.
ดีใจที่ได้กลับมาพล ทหาร
Good to be back, sir.
ดีใจที่ได้กลับมาครับท่าน
All right, fellas.
เอาละทุกคน
We got a unique opportunity here.
ตอนนี้เรามีโอกาสที่ดีมากเลย
This is our chance to break out of Normandy.
นี่คือโอกาส ของเราในการ จัดการโนแมนดี้
It won't be easy.
มันไม่ง่าย
The hedgerows are heavily defended, and we got reports of Kraut armor in the area.
มันถูก คุ้มกันอย่างแน่นหนา และเราได้รับรายงานว่ามียานเกราะของ พวกเยอรมัน
If we can hold and secure Marigny,
ด้วย ถ้าเราจัดการและยึดพื้นที่ได้
we own the roadways.
ถนนก็จะเป็นของเรา
And if Zussman can take a knife in the gut and come out swinging,
และถ้าซัสแมนถูก แทงและยังกลับมาในสนามรบได้ อีกพวกเรามีโชคกันแล้วแหละ
I like our odds just fine.
I always bet on a winner, sir.
ผมพนันผู้ ชนะเสมอครับผม
For Turner,
สำหรับเทอร์เนอร์
shielding us is his noble calling.
เขามักจะให้กำลังใจกับพวกเราเสมอ
Let's move!
ไปกัน ได้แล้ว
But war just has a habit of getting in the way.
สงคราม ชอบทำให้เราเสียขวัญ เชีย Operation Cobra วู้ฮู้เย้อุ้ยโหลุยเหรอ มีเครื่องบินทิ้งระเบิดด้วยอ่ะทุกคนเตรียมพร้อมให้พร้อม เราจะเดินทางกันละ ขึ้นรถถัง เชียเชอร์แมน เอาดิวะ
Hey,
เดี๋ยวเวลาลุยทุกคน เฮ้ย
you know, a wound like this takes eight weeks to heal.
รู้หรือ เปล่าว่าแผลแบบนี้แ ปดสัปดาห์มันจะ หายนะ
I'm ready, Sergeant.
ผมพร้อมครับ จ่า
You've got my word.
ผมสัญญาครับ ผม
Oh, your word, huh?
สัญญาเหรอ อืม
That don't mean shit to me.
มันไม่มี ความหมายเหี้ยอะไรทั้งนั้นกับฉันอะอุ๊ย ไอเชี่ยตบแผล
So you're good, huh?
ดีหรือเปล่าฮะ
I'm just fine and dandy, sir.
ผมไวครับ ท่าน
You got guts, Private.
เออ ใจมึงได้
I just don't want to see him.
แต่มันไม่ช่วยอะไรหรอก เชีย
Tank's rolling!
เชียทุกคน มา รถถังเคลื่อนพล เชียไอไอซัสแมนยังเจ็บอยู่เลยอะ
Hang on tight, boys.
เอาทุกคนเตรียม พร้อม
It's gonna get rough.
เกาะให้ ดีๆ
What else is new?
มีอะไรใหม่บ้าง
I think Pearson likes you.
ฉันว่าเพียสันชอบ นายว่ะ
Like a lion likes a steak.
เหมือนสิงโตหิวเนื้อดิ
Let's go, let's go!
ไปไป เคลื่อนพล โอ้ เชี่ยทุกคนหน้าหน้าจอสั่นว่ะ สมจริง
Looks like you're holding up all right.
ไม่ได้เจอกัน ตั้งนานเลยอะโอเคหรือ เปล่า
Yeah, how about yourself?
ฮะห่วงตัวเอง เหอะ
Couldn't let you guys have all the fun.
อะไรวะนายจะทิ้งฉันเพื่อไปเล่นสนุกคนเดียวเหรอ
Uh, fun's not allowed under Pierson.
ฮะ เพียสันไม่สนุกด้วยหรอก
You know why he's always writing you?
รู้ หรือเปล่าว่าทำไมมันชอบเหวี่ยงใส่นายอะเคสเซอรีน
Kasserine Pass.
พลัส
Lost my best friends there.
เพื่อนสนิทฉันตายที่นั่นน่ะ
Yeah, earned him an Article fifteen and a demotion.
เออ นั่น แหละเขาโดน Article สิบห้าแล้วก็ ถูกลดยศเพราะทำตัวแบบนี้แหละ
He had to be a hard ass, and his men paid the price.
ลูกน้องเลยรับโทษแทน
Mission was FUBAR, a massacre.
ภารกิจชิบหายเลย สังหารหมู่ พวกนาซีไม่เคยมีเมตตา
Nazis had no mercy. Hell, we only survived because they didn't have time to seal the western exit.
ที่พวก เรายังรอดกันตอนนี้เพราะเพราะมัน ไม่มีเวลามาปิดทางออกทางตะวัน ตกเกือบชิบหายกันหมด
Almost lost everything thanks to that son of a bitch.
แต่ยังดีที่เรามีโชค ช่วย
Turner still ain't over it.
และเทอร์เนอร์ก็ยังไม่จบกับ เรื่องนี้ เพราะว่าเขานี่แหละทำให้จาได้กลับมา
Matter of fact, he was the one who wrote him up.
และเพซันก็คิดว่าแต่เขาทำให้พวกเราเป็นทหารตัวอย่าง
Pierson figures if he makes you a model platoon,
ได้ เขาคง
we'll get it scrubbed.
สบายใจ
Only we're doing the scrubbing.
แต่คนที่มันเหนื่อยเป็นพวกกูนะเว้ย
<laughs> Yeah, now you're getting it.
เออนั่นแหละ
It's why he's never gonna give up.
นั่นแหละว่า ทำไมว่าเขาถึงไม่ยอมแพ้
He'd kill to have it removed.
เขาฆ่าเพื่อลบล้างอดีต
You know what I'd kill for?
เฮ้ย รู้ไหมว่ากูฆ่าเพื่ออะไรอ่ะ
Decent grub.
เพื่อจะได้มีกินไง
You just had supper.
อ่า แต่มึงเพิ่งกินไม่ใช่เหรอเฮ้ย
Hey, shit on a shingle doesn't count.
ตอนนั้นไม่นับเว้ย
Hey,
เฮ้ย
how about barbecue, eh?
ดูสิบาร์บีคิวอ่ะ โว้ เชียโดนย่างสดระเบิดลงทุกคน
They never stood a chance.
แทบไม่มีโอกาสรอดเลย
No to the open casket.
ฮะ
Yeah, that's somebody's son.
ลูกหลานใครก็ ไม่รู้
Uh, it's a crowd.
โถ่เอ้ยมันเป็นพวก
Now, Daniels is right.
เยอรมันน่ะ เฮ้ย เดน เนี่ยพูดถูกนะ
They're not all bad.
ผมมันไม่ได้เกลียดทุกคนหรอก
They did give us Kepler, Mozart.
ผมก็ยังมีแคปเปอร์ โมซาร์ทเออเงียบเหอะ
Marlene Dietrich.
อะไรไม่รู้
Don't forget about their inventions.
เฮ้ย แล้วก็อย่าลืมพวกมันมีสิ่งประดิษฐ์ด้วยนะ
You got the printing press, electron microscope.
กล้องจุลทรรศน์ไง แฟรงก์เฟอร์เตอร์
Frankfurters.
You guys are killing me.
มึงพูดเฮียอะไรวะ
You guys hear that?
เฮ้ยดีดี ไหม
It's headed this way.
เชี่ยอะไรอะ
Stukas inbound!
เชี่ยสกูต้า อุ้ย โอ้โหทิ้งแล้ว เชี่ย
Mierda!
เวนเวนทุกคนลงเร็ว โอ้โห อุ้ยรถถัง โอ้ยโอ้โหแตกแตก
Get off the road!
ทุกคน ขึ้นมานี่
We'll circle around!
เดี๋ยวเข้า
Move! We have to protect our Shermans.
เร็ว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  เอาละทุกคนเราต้อง คุ้มกันเชอร์แมนผมเห็นปืนต่อต้านอากาศยาน
That's flak fire in the distance. We're gonna capture one of their A A guns and bring down those Stukas.
เราต้องยึดปืนนั่น รีบจัดการส กูต้าเดี๋ยวนี้เลย
M G's in the barn!
เอ็ม จี อยู่ในบาร์ทุกคนหมอบลง
We gotta hit those M Gs!
เฮ้ย หลบไปเฮ้ยระเบิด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 หลบไป
Go, go, go!
เออโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคก้มด้วยก้มด้วยเฮ้ยหลบไปดิ หลบไปดิ เออหนึ่ง reload หลังหลังนั่นหลังโลงนะ สอง โอเคขบวนขบวนหนึ่ง reload พึบพึบพึบ หลังนู่นหมอไม่เห็นวะหมอหนึ่ง สอง มานี่ตรงนั้นนะตรงนั้นเอามาดิดันทุกคนดัน เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นหน้าต่างนู่นหน้าต่างนู่นเรื่องลวง หนึ่งสอง วู้วู้ ปาระเบิดไปแล้ว reload ปาเลยไปอีก grenade มาดิมาดิมาดิเอ้ย ร่วงเอ้ยไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายหรอมึงไม่ตายหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งยิงกู ผมเล่นโหมด hard คนผมเล่นโหมด hard มานี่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  อย่าร่วง ฮะ ไฟไปแล้ว
Throwing a grenade!
วู้ เอาดิเอาดิ เอาดิเฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่าอ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ขอยาหน่อยครับ ไม่ได้เหรอ ร่วงหนึ่ง มีตัวข้างล่างด้วยอะ ไฟไป แล้ว
Tossing out a grenade!
ปาระเบิดไปแล้ว ร่วงเออโดนดิ หลุดโดนร่วง ฮึบฮึบเอี ย grenade healing ขอยาหน่อย
Grenade out!
ขอบใจมาดิมาดิมาดิฮึบฮึบหลบหลบหลบ โดนดันเข้าไป มาดิมาดิมาดิ โอ้โหเต็มเต็มเลยเต็มเลยพี่จ๋า อย่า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 ตาย หลบหลบหลบอย่าอย่าอย่าล่วง ฮะฮะ เฮ้ยใครเอ้ยไม่รู้ ตาย เฮ้ยมันมันมันข้างบนมุมบน ร่วง กระสุนเจ็ดลูกไม่ได้ไม่ได้ขอกระสุนเพิ่ม กระสุนเพิ่ม กระสุนเพิ่มปืนพกโอ้ยโอ้ย สัตว์เอ้ย เออทุกคนขอกระสุน คานายที่เอก ร่วง หนึ่ง สอง มานี่หลังนี่กูเห็นเมื่อกี้ สาม reload ฮึบฮึบ อ่าค่อยๆบรรจุ medic อยู่ไหนหมออยู่ไหนวะ ไม่ตาย หนึ่ง สอง สาม reload reload อ่ะฮึบฮึบค่อยๆบรรจุทีละลูก หนึ่ง ไม่โดน เร็วไปร่วงอีกคนหนึ่ง โอ้ยโอ้ย ไม่ตายอ่ะอ่ะขอยายหน่อยครับผม thank you มานี่
Clear!
โอเคเคลียร์
Barn secure!
โอเคลียร์โอเคลียร์
Push into the field! We need to rally with our tanks!
แม่งเฮ้ย อึ๊บเปลี่ยนปืนโอเคขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ไปสิ มานี่ขอกระสุนขอกระสุน ขอบคุณครับ มา มา เอามาเลย มาดิมาดิอุ้ยอุ้ย เฮ้ยระเบิด ลงพื้น โอ้ชิต มาดิมาดิมาดิ อือโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายจะตายจะแตกฮะ healing มาเล่นกูโหดมากๆ โอเคเออ ไม่ตายไม่ตายอีก ร่วง
Move!
ไปทุกคน ไป
Push them back!
ฝ่าไป ฮึบฮึบฮึบ หัว เออ เข้าเนื้อ ไม่กระโดน ยิงไม่โดน ไม่โดนอีกละ ปาระเบิดไปแล้ว พึบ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  auto อุ้ยโดน ไล่พวกมันออกไป
On the run!
อย่า
Keep pushing!
ปาไป ไปดิไปดิไปดิเออ พึบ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  มานี่ reload พึบอ่ะยาเก็บกระสุนเก็บยา ของพร้อมลุยพร้อมลุยต่อ เอาดิมันมัน ล่วง หลังต้นไม้ ใครเอ่ยฮะหลบอะไรหลบอะไร เฮ้ยมึงอะเออยอมแพ้โดนเอาว่ะ
They're surrendering!
หมอบลงหมอบลง
Down!
หมอบลง หมอบลงพวกเปรต เออ เป็นเฉลยซะพวกมึงอะ โอเค โอเคลียร์ ฮึบ reload ไปต่อ อุ้ยเครื่องบินโอ้โห ชิบหายเฮ้ย
Armor needs
ปาระเบิดไปแล้ว
now! We're gonna take the A A gun behind that tree line!
หนึ่งโอ้ยโดน ยิง ยิงมันยิงมันเออล่วง มาดิมาดิ วิ่งเลยดิวิ่งเลยดิ วิ่งกระจายเลย ฮึบฮึบฮะฮะ reload reload เชี่ยมันยิงรถถังไฟเราเละเลยอะ โอเคตรงนี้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 
There's the A A gun!
อย่านั่นไงเอ กัน
Clean up these krauts and help our tanks out!
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ นู่น healing healing อ่า อ่าอย่า ฮึบฮึบ หลบไปหลบไปหลบหลบหลบระวังระวัง ฮึบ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  ไม่มีระเบิดไม่มีระเบิดอ่ะ smoke อย่า smoke ระเบิดควัน เออเป็นไงเป็นไง ยิงทุกเอฟเฟกต์ยิงทุกเอฟเฟกต์
Get on that flak gun and take out those Stukas!
เรียบขึ้นปืนแล้วจัดการคืนมัน รับ ทราบ
Those bombers are killing our armor!
รับ ทราบ
You gotta take them down!
เดี๋ยวเขารีบจัดการมันก่อนที่มันจะจัดการเราหมด
Here they come!
อูเอเอกันมาดิ
One o'clock!
ซูม หนึ่งนาฬิกาหนึ่งนาฬิกา ปั๊ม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  ล่วงหนึ่ง
Direct hit!
ผมลองล่วงสอง ปั๊ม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  ยิงยิงเคาะยิงเคาะยิงเคาะเออล่วงไปดิ
Guy on the radio sounds pissed.
เฮ้ยได้ยินที่มันพูด ไหม
Krauts don't know what's happening.
ไอ้เหี้ยพวกมันสงสัยละ
More coming in!
เฮ้ยไม่เพียบเลย
eleven o'clock!
สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา ล่วง ปั๊ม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 ล่วงหนึ่งล่วงสอง ยายล่วงสาม วู้ฮู้เยี่ย
To us!
สวยโอ้ยโอ้ยยิงกูยิงกูยิงยิงกูเหรอยิงยิงกูเหรอล่วง ปั๊ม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  นั่นไข่นั่นไข่นั่นไข่ ฮึบบนบนบน โอ้โหโอ้โหล่วงโอเค เออเอออย่า งี้งี้สวยอีกสวยอีก
Watch center!
ขบวนขบวนไหนวะ หาไม่เจอ ฮึบหาลูกศรอุ้ยลูกอุ้ยอุ้ย
That's all you got?
เฉยมองไม่ทัน ไอ้เปรต
Five o'clock!
ห้านาฬิกาห้านาฬิกาห้านาฬิกามองยากมองยากวะปั๊บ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  บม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  ล่วงไปดิล่วงไปดิล่วงไปดิเออล่วงหนึ่ง อีกลำหนึ่งครับอีกลำหนึ่งบินวนบินวน
One o'clock high!
บินวนเหรอล่วง ขบวน
There's too many!
อย่า ที่สูงที่สูงพึบพึบพึบเออจุย
Coming in high!
ไม่เพียบเลย ไม่เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยเพียบหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงสอง ล่วงสาม
Good job.
วู้เจ๋งเดนิเอล โอ้หมดแล้วเหรอ เชื่อเชื่ออย่างมัน
Hey,
เฮ้ย
Red.
ดูดูสิ
Perez, you okay?
เฮ้ยโอเคไหม
They got my buddy Mills in the ambush, but we hit him back hard.
พวกเราถูกลอบโจมตีแต่จัดการหมดแล้ว
The holdouts are dug in with packs up ahead.
ขณะนี้มีการขุด ค่าอยู่ข้างหน้ามี ปืนใหญ่ต่อต้านรถถังด้วย
Gotta clean them out. All right, Pierson, take a fire team through the orchard and find an overwatch position.
จัดการให้ที โอเคเพสัน พาคนในกลุ่มหนึ่ง ไป ไปโจมตีฝั่งหนึ่ง
After you soften up the packs, I'll lead the main assault with Perez.
ถ้าเคลียร์ปืนต่อ ต้านรถถังได้พวกเราจะตามไปโดยกองกำลังทั้งหมดแดเนี
Yes, sir. Daniel, Zussman, you're with me.
ยลซัสแมน
Come on.
นายมากับฉันเดี๋ยวนี้เลย รับทราบ โอ้เตะไปเลยเตะไปดิ ฝั่งนี้ ฮึบมา
Perez says Pack thirty-eight.
เฮ้ยเปเรสพูดว่าแพ็กสามสิบแปดอะคืออะไรอะ ปืนใหญ่เยอรมัน
Didn't you read the briefing?
ทำลายรถถังเราได้
What are we supposed to do against tank killers? I was wondering that myself.
อุ้ยของ <laughs> ของ เออเออพวกมึงจะเอ่อคุยอะไรกันก็ช่างพวกมึงเถอะโอเค <laughs> ไม่ไม่คุยด้วยละ ฮึบฮึบโอ้เครื่องบินตกว่ะ
It's one of ours.
เฮ้ยนั่นเออ
P forty-seven.
ไฟเรานี่ พี สี่สิบเจ็ด
Damn it.
แม่ง เอ้ย
Wish I would have gotten to that flak gun sooner.
ฉันน่าจะต้องยิงแม่นกว่านี้
Can't blame yourself.
อย่าโทษตัวเองเลยเดี๋ยวเนี่ย โอ้โห
Those are civilians.
เฮ้ย นั่นมัน
This is a war crime. No shit.
พวกชาวบ้านหรือเปล่านี่มันอาชญากรสงครามเลยนะ
We're fighting Nazis here.
นี่แหละนาซีอะ
Over here. We've got a vantage point.
ทางนี้ทางนี้ จุดตรงนี้แหละจุดเด่นเลย โอ้ my god
Get out your binoculars.
ใช้กล้องส่อง
Boys.
โอ้ โอเคเห็นละ
We gotta hit those pack operators.
เราต้องจัดการปืนนั่นเดี๋ยวนี้เลย ทุกคนเปิด
Everyone open.
ฉากยิง
I got eyes on two packs.
ฮึบฮึบมาดิเดี๋ยวเนี่ย
Daniels, take out those crews.
เดี๋ยวเนี่ยหยิบ sniper rifle อย่าล่วงเออโดนไปดิหนึ่งลูก เออ เอ็น
Let me know their position.
ขอตำแหน่งหน่อยครับผมขอตำแหน่งหน่อย ขอตำแหน่งหน่อย ปาระเบิดแล้ว
Lobbing a grenade.
ระเบิดหมดโอ้ยโอ้ยระเบิดหมดโอ้ยโอ้ยมันยิงกูมันยิงกูครับจ่า มองเยี่ยมเลย เยอะว่ะเยอะโคตรๆเลย ฮะฮะนอนยิงนอนยิง ฮึบฮึบฮึบ ล่วงหนึ่ง สอง
Enemy breaking from cover.
ไม่โดนมือสั่น ล่วง ล่วง เออ reload ฮึบฮึบฮึบ
Enemy crew.
เออล่วง เออหัวแตก รีบฆ่ามัน ตายหาโอ้ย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 กูจะตายจ่าครับกูจะตายครับจ่าอ่า healing healing reload อ่าอ่าอ่า เออล่วง ล่วง มาดิ หมดไหมหมดไหม อยู่นู่นอีกวิ่งไปไหนเล่าเฮ้ย วิ่งไปไหน เย้หลังแตก reload ฮะกูเยอะว่ะเยอะสุดๆเลย มาดิกูซูมทั้งวันอะ เต็มทั้งวันเลยอะ
Mop up the rest of the Krauts in the trenches.
มาดิลุยดิลุยดิ อย่าลุยหนึ่ง ซาซาโอ้ยโอ้ยโอ้ย healing กูจะตายกูไม่น่ามาเลยไม่น่ามาเลยอย่า ตายหาไอ้พวกเหี้ย พึบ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 หลังมึงหลังมึง เอออย่าตาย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  วู้วู้วู้หมดยัง เออล่วง เฮ้ยปืนใหม่มานี่มานี่ มานี่ดิมานี่ดิ มานี่หัวแตก ตายโอ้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 ย ฮิวลิง อย่าเพิ่งยิงผมอย่าเพิ่งยิงกูอย่าตายตายตายเหี้ย มึงเก่งเหรอ โอเคลียร์ ขวดลงไว้ รถถังกำลังมา โอ้ เก็บกระสุนมา โอ้ my god
Got the first aid kit. Over here.
Another enemy position just past the hedges.
ขออนุญาตนะครับผม
Fall in behind the tanks.
Flying in.
รับทราบทุกคนรีบเออ หลบอยู่หลังรถถัง
Let's put these rhinos to good use.
เราจะลุยกัน ต่อ
All tanks forward.
Yeah let's go
M G forty-two!
เอ็ม จี สี่สิบสอง อยู่หลังรถถังไว้ อย่ามาดิกูมีปืนใหญ่กูมีปืนนี้กูสนุกกูสนุกอย่าไปหาพวกเหี้ย มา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  อย่าอย่า เอ็ม จี สี่สิบสองเหรอ ล่วง ล่วงดิ reload reload วู้วู้ว่าของเยอรมันนี่มันดีจริงเลยนะเว้ย
Gunner,
มาดิ อย่า
target that M G forty-two nest, right side!
พึบพึบพึบ ล่วง
Fire!
ล่วงหนึ่งเออแตก สวย สวย อย่า พึบพึบพึบยิงสะกดยิงสะกดยิงสกัด ฮ่าฮ่า ฮ่า พึบพึบ มาดิ พึบเฮ้ยเฮ้ยระเบิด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 ระวัง โอ้โหกระจุยเลยกู
Germans behind this ridge!
ฮิวลิง อ่า ฮิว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  พึบพึบ ฮ่าฮ่า มาดิมาดิมาดิ เข้ารูเข้ารูเฮ้ย
You okay?
เอา <laughs> เอาตายห่าเลยไอสัตว์เอ้ยอยู่โอเค ชิบหายเฮ้ย
The Germans are retreating!
เชี่ยเยอรมันเทปเพียบเลยขอตำแหน่งครับผมขอตำแหน่ง อย่า ฆ่ามันโอ้โหโอ้โหเพียบเพียบมาดิ เพียบมาดิเพียบดิ reload วู้วู้วู้ มาดีครับผมในเวลาลุยคืนไอ้พวกเวนโอ้ shit เชี่ยปืน anti-tank เวนเฮ้ยเวนเฮ้ยแพ็ค
We can't advance until those Pak thirty-eights are down!
สามสิบแปด เราต้องดีจัดการปืนนั่นน่ะ
Get the high ground and take out the Pak thirty-eight goose!
เดี๋ยวนี้ เลยทุกคนอ้อมตรงนั้นไป บ้าเฮ้ยแม่งเฮ้ย
Move to one of those barns!
เฮ้ยเฮ้ย อย่าล่วงอย่าหนึ่งหนึ่งสองฮึบฮึบฮึบออกเคลียร์เคลียร์ไหมหมดไหมมีคนหนึ่งอะไรเมื่อกี้ใครอะไรหัวแตกฮึบฮึบฮึบหมดยังหมดยังข้างบนทำอะไรพี่ reload อ่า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  I need healing
Stay low, don't bunch up.
ฮึบลงไปต่อมาดิมาโอ้โอ้โห fuck ยึดยึดคกเอ้ยมึงยิงยิงเพื่อนกูยิงเพื่อนกูเหรอข้างบนซ้ายขวาเคลียร์ไม่เคลียร์ข้างบนล่วงหนึ่งหมดเหรอหมดแล้วเหรอโอ้ฮึบ reload เชี่ยเอ้ยมีคนมาตั้งป้อมขึ้นข้างบนฮะ
Rifle.
ใช้ปืนไรเฟิลเราต้องยิงยิงถังน้ำมันอีกรอบหนึ่ง
Aim for the ammo boxes.
เออล่วงล่วงหนึ่งไม่โดนเร็วไปเร็วไป
Aim for those ammo boxes.
เป้าสายเออสองอีกสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเออสามยอดเลยเดี๋ยวนี้ทุกคนไปลงไป
Thanks for the fire support, Daniel.
ฮึบฮึบฮึบโอ้ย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  อะ
Right up those trenches!
หลบพลังรถถังหลบพลังรถถังหลบพลังรถถังรถถังหลบถังรถถังอู้ชิดอู้ชิดฮ่าฮ่า ฮ่า
Get your men up there and clear those trenches!
ฮึบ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 ไปไปไปดันดันมาดิมาดิมาดิใส่แตกใส่แตก
Surrendering! Hold your
เฮ้ยฮะฮะโอ้ my god เฮ้ยหมอบลง
On the floor!
หมอบลงหมอบลงหมอบลง
Glad they surrendered.
หมอบลงพวกเวนเออตรงนี้สิวะโอเค
Hey, it's Turner!
เฮ้ย
They're all right!
ดูสิเขายังโอเคอยู่เลยอ่ะเจ๋ง reload มาโอ้ชี้โคตรมันเลยวะโคตรมันเลยวะโอเคตั้งฐานเรียบร้อยเทอร์เนอร์โปรโมทเทอร์เนอร์
Lieutenant.
โปรโมทครับ
Hold on. C O approaching!
เดี๋ยวก่อน ผู้พันมาแล้วเอาผู้พันนี่
All right, listen up.
เอาทุกคนฟัง ซะก
Charlie Company's under assault near the church.
องร้อยชาลีถูกยิงถล่มอย่างหนัก
They need ammo and fire support.
อยู่ที่โบสถ์พวกเขาต้องการกระสุนและ ก็หน่วย support ส่งทีม
Send a squad immediately.
ไป
Sir, we're already stretched pretty thin.
แต่ท่านครับคนของเราน้อยมาก เลย
Then stretch thinner.
งั้นต้องน้อยกว่านี้ อีก
Yes, sir.
ครับท่าน เวย เนย
We can take the jeeps, but we're gonna need armored support.
พวกเราเอารถจี๊ปไป ก็ได้แต่เราต้องการกำลังสนับสนุนใช่เลยนั่นแหละแผนเปเรสเพซันจะไปกับคุณด้วย
That's the plan. Perez! Pearson will follow you with the squad. Can't do it.
ไม่ได้ครับผมพ
Just got orders from Collins.
วกเราได้รับคำสั่งใหม่พวกเราต้องไป ช่วยหน่วยสิบเอ็ด
We're heading west with the eleventh.
อยู่ทางตะวันตก
God damn it.
แม่งเฮ้ย
Those boys are running out of time.
คนพวกนั้นเวลา เหลือน้อยแล้วนาย
You're on your own.
พูดถูก
Take the jeeps and head out.
เอารถจี๊ปไปไปเลย
Move!
All right,
เอาทุก คน
snap to it.
ขึ้นรถ
Charlie's up shit creek and we're the paddle.
ชาลี รอเราอยู่
Let's go!
ไปกันเลย
Let's go!
มาเร็ว เชี่ยโอ้โหขับรถของจริงไอ้สัตว์
Hey, which way to Marigny?
แม่งเฮ้ยจริงจริงจังปะเนี่ย
Follow this road to the next village over.
เชี่ย ตามถนนไป มันจะพาไปหมู่บ้านข้าง หน้า
Big turn coming! Go easy!
เชี่ยเอ้ย ง่ายๆเพื่อน
The road splits up ahead.
ก็เฮียละง่ายเฮียอะไรให้กูขับรถเนี่ย ไอ้สัตว์แล้วมัน โยกเยก
Keep an eye out for retreating Krauts!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวัง ด้วย
They'll run right on top of Charlie Company. We gotta get there first!
ได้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 โอ้โห ซ้าย ฮึบฮึบฮึบซ้ายขวาซ้าย ฮะระวัง
Daniels, Krauts up ahead!
โอ้ยลงคนลงไปโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงกูเหรอยิงกูเหรอยิงกูเหรอ ลงไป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 
Go right! On it!
ตายหาไอ้เหี้ยโอ้ยเชี่ยว
Panzers ahead!
ถัง
Watch out!
Panzer Panzer
Taking fire!
แม่งเฮ้ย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 
Almost there, hang on!
ชิบหายโอเคตั้งใจเล่นตั้งใจ เล่น
Which way?
เวนเวนเวน
Straight! Go straight!
ฮะ
Can't hold them much longer!
ฮะ โอ้โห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 เออเหี้ยอะไรเนี่ยเราไปฮึบฮึบเลี้ยวเลี้ยวขวา อ่าอ่าโอ้โหผ่าของฝานะครับผมขอฝานะครับผมอะไรอะเนินเชี่ยโอ้โอ้
Sussman!
เชี่ยซัสแมนขับ
Grab the wheel!
ที่
I'm getting on the gun!
เดี๋ยวกูเล่นเอง
I'm on it! Enemy jeep!
เอาเลยฆ่ามัน อย่า ตายหาตายหา ตายใส่เฮียตายเวนโว้โว้โว้
Charlie's counting on us.
ชิดชิดชิดตาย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 
Road's blocked!
ล่วง โอ้โหโอ้ยเพียบเลยเพียบเลย
There's an opening! Hold on! Enemy troops!
เออ เออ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 อ่ะปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อนปุ๊บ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 ถอยไปถอยไปอย่ามายุ่งอย่ามากูอย่ามายุ่งกับกู
House on the right!
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่ง
Straight ahead! Take him out!
อย่ามายุ่งอุ้ยบาซูก้าอืออืออือบาซูก้า
Almost there! Hang on!
นั่นไงใกล้ถึงแล้ว
Charlie Company's in that house!
ลงไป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 
They're all over the house!
ลงไปสิพวกเหี้ยไอ้ออก ไป
More coming in!
อย่ามายิงกูอย่ามายิงกู อย่ามายิงกู ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึบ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 ไส้แตกไส้แตกไส้แตกดิไส้แตกเลย คือผ้าคือผ้าคือ ผ้า
That's all you got?
ชิบหายปืนร้อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงกูเหรอยิงกูเหรอยิงกูเหรอ ชิบหายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
Clean up the rest!
ลงไปลงไปลงไปยิงไม่โดนเลยวะยิงไม่โดนเลยวะ ฮะ
Set up the perimeter by the road.
ฮะ ฮะ ฆ่ามันฆ่ามัน เออเออ ล่วงล่วงไปดิล่วงไปดิ
All clear.
โอเคลีย วู้ เชี่ยคนดูเลือดสิ <laughs> เลือดกูเกือบตาย
Rally up.
ลงมาพื้น
We gotta stop meeting like this.
ในเวลา ลงพื้น
Don't you be going soft on me, Murphy.
เจอกันตอนไหนชิบหายตอนนั้นเลย
Well, thanks for showing up when you did.
แต่ก็ขอบใจ
Thank Captain Davis.
ขอบคุณกัปตันเดวิดดีกว่านั่นคำสั่งเขา
It was his orders.
Okay.
โอเค
It's too late to press on.
สภาพแบบเนี้ยดันต่อไม่ ไหวหรอก
It looks like you boys got a reprieve.
เหมือนว่าพวกคุณต้องไปพักเสียแล้วสิ
Excuse me, Sergeant.
จากครับผม
Isn't half the Kraut army on the other side of those buildings?
ว่า ไม่ใช่ว่ามีกองทัพเยอรมันอยู่ฝั่งหนึ่งของตึก ไม่ใช่หรอครับผม
Shouldn't we find a
เราควรหาที่พักดีกว่านี้นะครับ
better place to set up a perimeter?
Sure, Private. Why don't you book us a room at the Ritz?
ใช่เลยพลทหารแต่มันมีที่พักดีกว่านี้ไหมล่ะท่านครับ
Sir. He's scared as all.
พวกเขากลัวกันหมดแล้วครับท่าน
Why don't you worry about your own problems?
ทำไมนายไม่กังวลเรื่องตัวเองดีกว่าล่ะ ฮะ
Like how that side is gonna hold up tomorrow.
ดูแลตัวเองให้มันรอดก่อน
I'm right as rain, Sergeant.
ผมไหวอยู่แล้วครับท่าน
Daniels,
แดเนียล
why don't you watch him?
ทำไมนายไม่ดูเขาล่ะ
The only thing more dangerous than the enemy is pride.
สิ่งเดียวที่อันตราย ที่สุดก็คือความมั่นใจนี่แหละ
Rest up, boys.
ไปพักนุ่มๆ
We take Marigny at first light.
พรุ่งนี้เช้าเราจะยึดมาริเนีย